แม่แพรวทำกินมาละจ้า แม่แพรวทำกินสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มาละจ้า มาเฮ็ดแนวแซ่บๆสู่พี่น้องกิน เมนูประจำของครอบครัวของแม่แพรวก็คือ ผัดเผ็ดปลาดุกจ้า สิผัดเผ็ดปลาดุกสู่พี่น้องกิน ผัดเผ็ดปลาดุกจ้า สิเฮ็ดไว้กินแลงจ้า พุ้นนะ ผัดเผ็ดปลาดุก 1 กิโล พุ้นนะ บักหลายๆเลย กินได้ทั้งครอบครัว ไป เว้าหลายใหญ่ห่าง เดี๋ยวสิไปเฮ็ดสู่พี่น้องกินเดี๋ยวนี้ล่ะ ไป ตำเครื่องจ้า พริกไทย ค่อยๆตำ เดี๋ยวมันกระเด็น แม่แพรวมักหยาบขนาดนี้แล้ว เฮาก็จะเอากระเทียมกับหอมแดงนะจ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็โขลกให้ละเอียดเลย ตั้งหม้อจ้า ใส่น้ำมัน มันฮ้อนแล้ว คั่วจ้า คั่วให้มีกลิ่นหอม โอ้ หอมเหลืองแล้วจ้า ใส่อันพริกแกงลงไปจ้า ใส่พริกแกง ผัดให้เข้ากัน ผัดให้หอม เดี๋ยวเติมนะ ใส่เนื้อปลาลงไปเลยจ้า อย่าคนนะจ้า เดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละ สุกได้ที่แล้วจ้า เฮาก็จะใส่กระชาย ใส่กระชายลงไป ใส่พริกไทยเม็ดลงไปจ้า ใส่ใบมะกรูดจ้า ใส่พริกสดลงไป พริกสดจินดาจ้า เพิ่มสีสัน หรือจะใส่บักพริกใหญ่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เครื่องปรุงที่แม่แพรวปรุงมาแล้ว มันก็จะมีน้ำมันหอย มีน้ำตาลปี๊บ มีน้ำปลา มีหยังอีกอะ ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไป มีผงชูรส ผงปรุงรส เฮาจะใส่ใบกะเพรา ฮ้อนบ่ ระวังฮ้อน ได้บ่ โอเคเนาะ
เย้
โอเค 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 แซ่บบ่
แซ่บดี
เออ
ใจ
จาก <laughs> ซิมเบิ่งก่อน บัดเทื่อผัวสมาแจะ เอ้า น้องมิกเอ้ย แซ่บเด้อ อันนี้เป็นเมนูโปรดของน้องมิกคือกันเด้ หลานชายมักหลาย สุดยอด สุดยอด แซ่บ มาเด้อน้องมิกเด้อ เห็นยัง ได้ยัง โอเค พอไหม อ่ะ กินหลายๆ เด้อ แซ่บ
เผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุก
สูตรแม่แพ้วทำกิน
เมนูเนี่ยคุณสามีมักหลาย กับพ่อปู กินข้าวสามจานพุ้นเด้อ คันได้เฮ็ดอันผัดเผ็ดปลาดุกอะ <laughs> กินหลาย พ่อปูแล้วมัก ครับ อร่อย
ปลาไหลเราก็มักครับ
บ่
ผัดเผ็ดปลาไหล ถามเรา เรากินได้บ่
เมื่อนั้นอัน ยายแมวมาขายให้อยู่ดิล่ะ แล้วบ่เอา
เขากินบ่ได้มั้ง กินมัน เขามาแล้ว
หมอห้ามนะ
เขาว่ามันกินบ่
ผัดเผ็ดปลาดุกนี่เราก็กินข้าวสามจานแล้วพ่อครัว น้ำหมัก แซ่บ ข้าวหุงฮ้อนๆ น้องโบนัสก็กินข้าวไปจานหนึ่ง โอ้ มื้อนี้รสชาติเข้มข้นแซ่บ เข้มข้นเนาะ แซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาดุกได้หลาย กิโลนึงก็ได้หลายฮะ ได้หลาย ก้าง
ข้างไหน นี่เฮ็ดแบบกรอบแบบทอดก็สิกินได้นะ
คันทอดก็กรอบก็กินได้เบิดทั้งก้างทั้งหยัง
ถ้าผู้เฒ่าก็สิกินยาก มันแข็ง
เฮ็ดแบบทอดก็ต้องได้ไปทอด แต่เฮ็ดแบบนี้มันอ่อนแขวผู้เฒ่า แซ่บ ยำกระชาย น้องบ่แรกก็กินแต่น้ำกับปลา น้ำกับตอน เพิ่นบ่เอาเครื่อง เด็กน้อยมันบ่ค่อยมักสมุนไพรหรอกพี่น้อง มักแต่เนื้อ มักหมูกระทะเอา เขาเลยกินเครื่องกินสมุนไพร ยำกระชายแซ่บๆ เอาข้าวเลยไหม พอแล้วบอก
โอ้โหก็ตำน้ำ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วอย่าพาพี่น้องลงทงนะ ไปหาซิดเบ็ดปากกา แม่แพ้วขอเติมเขาจังหน่อยกันนะ มันแซ่บ เติมข้าวน้อยนึง แซ่บ มันเข้มข้นดีมั้ยเนี่ย อร่อยมาก เดี๋ยวน้องมิกเลิกโรงเรียนมา น้องมิกก็จะมากิน แม่แพรวทำไว้รอหลานชาย หลานชายมัก มันกินข้าวได้บักหลายได้น้องมิกอะ ครับ เข้มข้น เผ็ด เผ็ดแซ่บ ก้างมันพ่อ เนื้อปลาเห็นไหมเนี่ย ไปบอก แซ่บ เข้มข้น อร่อย
แซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บคัก
แซ่บหลายแซ่บคัก มันแซ่บอีหลี เที่ยวนี้เข้มข้นอีหลีเด้อพี่น้อง แซ่บ เบิ่งก้างให้ดี ข้าวสองจาน เกลี้ยงตับ แซ่บหลาย โอ้ อิ่ม อิ่มแปะ ว่ามันจะกินข้าวน้อยๆ ซั่น พุ่นฟาดไปสองจานพุ่นน่ะ แซ่บหลาย ก้างหลาย ลาพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่แพรวขอลาไปก่อนเด้อจ้า โอ้ย กินอิ่มแซ่บหลาย เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามเบิ่งกันใหม่ว่าสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกิน สำหรับนี้สบายดีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย